เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นเทศกาลอันตรายเพราะอุบัติเหตุจากการเดินทางและการเล่นน้ำที่ไม่ปลอดภัย ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ครั้ง บาดเจ็บ สามพันแปดร้อยสอง ราย ยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง สามร้อยหกสิบเอ็ด ราย จากการศึกษาของกระทรวงคมนาคมพบว่ามีต้นทุนความเสียหายทางเศรษฐกิจมากถึง ห้าจุดสี่ ล้านบาทต่อราย ซึ่งในปีที่ผ่านมาการเกิดอุบัติเหตุยังคงเป็นลักษณะเดิมคือร้อยละสี่สิบเกิดจากเมาแล้วขับ รองลงมาคือขับเร็วร้อยละยี่สิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดความสูญเสียการขาดสติและนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ปัจจุบันการแสดงออกที่เกินงามของวัยรุ่น การแต่งตัวที่ล่อแหลม การเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความรุนแรง กลายเป็นค่านิยมในทางที่ผิดของวัยรุ่น ที่จะเรียกความสนใจจากเพศตรงข้าม อันมีสาเหตุจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประกอบกับการเล่นสงกรานต์ในปัจจุบันเข้าข่ายสาดเลือดแทนการสาดน้ำ ความสุขในเทศกาลสงกรานต์จึงหายไป เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้เห็นความสำคัญของประเพณีอันดีงามของเทศกาลสงกรานต์และเด็กเยาวชน เทศบาลจึงได้จัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยสำหรับเยาวชนขึ้น บริเวณถนนชัยสุนทรหน้าตลาดโต้รุ่ง ระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่